สวัสดีครับ ผมนาย Puttipong Naumduang หัวข้อวิทยานิพนธ์ การศึกษาและการออกแบบชุดเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งจากกะลามะพร้าวแบบโมเสกสำหรับบ้านพักอาศัย โต๊ะกาแฟ โต๊ะกาแฟได้แรงบันดาลใจมาจากรูปลักษณ์ของสิ่งแวดล้อม โดย top โต๊ะตัวนี้ได้ inspire มาจากการเป็นโรคของพืช โดยการใช้การเรียงตัวของกะลามะพร้าวให้คล้ายกับรอยของพืชที่เกิดโรค เช่น เชื้อรา ใบด่างต่างๆนะครับ โดยในที่นี้ก็จะสะท้อนถึงสิ่งของที่ไม่สมบูรณ์ แต่ว่าก็ยังเกิดความงามของตัวเอง อย่างเช่นใบไม้ถึงแม้จะเป็นโรคแต่ก็เกิดสีสันที่สวยงามแตกต่างจากใบอื่นๆ อีกทั้งการเลือกใช้วัสดุยังเลือกใช้วัสดุอย่างกะลามะพร้าวในชิ้นงาน เพื่อจะแสดงถึงการนำวัสดุที่เหลือใช้หรือว่าถูกทิ้งเนี่ยนำมาให้เกิดประโยชน์อีกด้วย ขนาดนะครับ ขนาดของหน้าโต๊ะจะอยู่ที่ แปดร้อยมิลลิเมตร ตารางแสดงการทำงาน เริ่มจากการขอและรวบรวมเศษกะลาที่ไม่ได้ใช้แล้วจากโรงงานทำกะทิ และได้ไปขอแผ่นไม้อัดขนาดใหญ่จากอู่ต่อรถยนต์สำหรับต่อรถตู้ มาจ้างช่างตัดเป็นวงกลม จากนั้นติดเศษกะลาที่ผ่านการขัดและทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ลงไปบนแผ่นไม้อัด จากนั้นก็นำสีโป๊และเรซินทาและเทให้เต็มทั้งหน้าโต๊ะ จากนั้นได้ใช้หินเจียขัดส่วนของสีโป๊ให้ลงไปจนผิวของกะลาให้เสมอกันเพื่อเป็นการโชว์ผิวของกะลาด้านใน ขาโต๊ะกาแฟได้นำท่อนไม้ที่ถูกโค่นลงมาจากบริเวณวัดใกล้บ้าน โดยต้องการสื่อความหมายเช่นเดียวกับส่วนของหน้าโต๊ะ คือการนำสิ่งที่ชำรุดหรือไม่สมบูรณ์มาทำให้เกิดความงามของสิ่งสิ่งนั้น ขนาดของขาโต๊ะความสูง สี่ร้อยมิลลิเมตร และความกว้าง สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตร ตารางแสดงกระบวนการเริ่มจากการนำท่อนไม้ที่ถูกโค่นลงมานำมาทำการขัดพ่นไฟและเคลือบเงาให้เกิดสีตามต้องการ และทำการติดตั้งไฟ กิ่งไม้ปลอม และหินตกแต่งกระถาง จากนั้นใช้เรซินในการอุดรูของท่อนไม้ และเชื่อมให้หินตกแต่งติดกัน จากนั้นก็นำท่อนไม้ที่ถูกติดตั้งไฟและกิ่งไม้เรียบร้อยแล้ว ลงไว้ในโมที่เตรียมเอาไว้ จากนั้นก็ค่อยๆหล่อเรซินขึ้นมาจนเต็มทั้งพิมพ์ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วัน เมื่อแห้งแล้วจึงทำการแกะท่อนไม้ออกจากแบบ และขัดเก็บมุมส่วนแหลมต่างๆของชิ้นงานออกไป พรม พรมได้แรงบันดาลใจการทำมาจากนวัตกรรมเก่าแก่ชีเนีย คือการถักเชือกจากขุยมะพร้าว ใช้สำหรับในการผูกเรือถูกเรียกว่ามาจิมากิ และเซนิต เซนิตเป็นการนำเศษหญ้าแห้งมาทำเป็นเชือกถูกมัดกับเสาคานบ้านเป็นสายระยงระยาง โดยผู้ออกแบบได้นำทั้งสองอย่างมาประยุกต์ใช้และทำให้เกิดลวดลายที่สวยงาม ขนาดของพรมจะอยู่ที่เส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร เนื่องจากระยะเวลาของการถักเชือกค่อนข้างนาน จึงได้ทำการสั่งเชือกใยมะพร้าวถักอินโดนีเซีย และนำเชือกใยมะพร้าวที่ได้เนี่ยมาล้างทำความสะอาดและตากแดดให้หนึ่งวัน จากนั้นได้ทำแท่นสำหรับตรึงเชือกใยมะพร้าวเพื่อที่จะให้ง่ายต่อกระบวนการการถักพรมต่อไป แจกัน แจกันได้แนวคิดจากการเลียนแบบรูปร่างของผลผลิตทางธรรมชาติ ขนาดของแจกันจะอยู่ที่ความสูง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ตารางแสดงกระบวนการ เริ่มจากการทำแท่นสำหรับตรึงโครงของแจกัน โดยทำการใช้ลูกโป่งเป่าและใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ กับกาวติดแบบเปเปอร์มาเช่เพื่อให้ได้โครงของแจกัน จากนั้นนำไปตากแดดให้แห้งและนำลูกโป่งออก และทำการตัดตกแต่งให้ได้โครงแจกันตามต้องการ โคมไฟแขวนเพดานได้แรงบันดาลใจมาจากการใช้รูปลักษณ์ธรรมชาติของดวงอาทิตย์ โดยมีขนาดตัวโคมไฟอยู่ที่ความกว้าง สามร้อย มิลลิเมตร และความสูง สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ตารางแสดงกระบวนการเริ่มจากการขึ้นรูปด้วยโฟม ปรับแต่งโฟมให้มีลักษณะกลมมนตามขนาด และนำกะลามะพร้าวในลักษณะต่างๆ มาจัดเรียงให้ได้รูปทรง เมื่อเสร็จแล้วจึงนำกะลามะพร้าวยกออกจากแท่นโฟมที่เตรียมไว้